สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องไม้ใบในหมู่นะครับ อี พี นี้นะครับผมก็จะมาทำการรื้อไข่ ต้นบอนกระดาษต้นนี้นะครับ ต้นนี้ก็อายุประมาณ แปด เดือนถึง เก้า เดือนได้นะครับ แล้วก็แยกหน่อด้วยครับ เพราะจะมีหน่อเล็กอยู่หนึ่งหน่อนะครับ ในขั้นตอนแรกนะครับ เราก็ทำการถอดเขาออกจากกระถางนะครับ เพื่อความ สะดวกในการทำงานนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะไว้ในกะละมังนะครับ เราจะได้รื้อไข่เขาง่ายๆนะครับ มาเริ่มกันเลยครับ นี่ครับ เราจะถอดกระถางเสร็จเราก็นำเขามาใส่ในกะละมังนะครับ เพื่อความสะดวกในการรื้อไข่นะครับ จากนั้นเราก็ทำการ รื้อไข่ได้เลยครับ โดยในขั้นตอนนี้ผมจะแยกหน่อก่อนนะครับ เนี่ยครับเขาจะมีหน่อเล็กอยู่หน่อหนึ่ง เดี๋ยวเราจะแยกหน่อเขาก่อนเพื่อความปลอดภัยของหน่อเขา ก็เหมือนเดิมเลยครับ ค่อยๆคุย เนี่ยครับ ก็จากรื้อมาได้หน่อหนึ่ง ก็จะประมาณนี้ครับ เดี๋ยวผมจะไปแช่น้ำยาเร่งรากผสมไตรโคเดอร์มาเหมือนเดิมนะครับ เนี่ยครับ ก็ทำการแช่ไตรโคเดอร์มาผสมยาเร่งราก เนี่ยครับ ตั้งไว้ครับ รอระหว่างรื้อไข่ โอเคครับ ก็ มารื้อไข่กันดีกว่านะครับ ก็เดี๋ยวผมจะถ่าย เป็น ไทม์แลปไว้สั้นๆนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาดูกันว่าต้นนี้อายุ แปดถึงเก้า เดือนจะได้ไข่เขากี่ฟองนะครับ โอเคครับ มาเริ่มกันเลยครับ อ๋อ ผมลืมบอกไปอย่างหนึ่งครับ คือในการรื้อไข่หรือเปลี่ยนรากหรือทำอะไรพวกบอนนะครับ ให้ใส่ถุงมือนะครับ เพราะว่า เขาจะคันนะครับ ก็แนะนำให้ใส่ถุงมือระหว่างระหว่างทำนะครับ ก็ป้องกันไว้ก่อนเนาะ โอเคครับ มารื้อไข่กันต่อเลยครับ อุ้ย อุ้ย ลูกเบลเลอร์เลยเธอ เนี่ยครับก็เป็นไข่ของต้นบอนกระดาษนะครับ ก็จะมีทั้งฟองเล็กฟองใหญ่นะครับ จะมีอีกแบบนึงเลยครับ ก็จะเป็นแบบปลายรากนะครับ ก็จะสังเกตยากนิดนึงแต่ นี่ครับ เขาก็จะเป็นรอยเหมือนเป็นลำต้นสีเขียวๆขึ้นมา ก็ค่อยๆแหวกหาไปครับ อืม นี่นี่ให้ดูเธอมา เนี่ยครับ เออลักษณะไข่เขาจะอยู่อย่างนี้นะครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับ นี่เรามีทั้งกลมๆทั้งเป็นแหลมๆอย่างนี้นะครับ ก็เก็บมาได้หมดเลยครับ ก็อันนี้โอกาสงอกจะน้อยนิดนึงนะครับ แต่ก็มีโอกาสครับ ถ้าเป็นไข่อย่างนี้ก็โอกาสงอกเยอะ โอเคครับ ก็หลังจากที่เรารื้อไข่เขาแล้วนะครับ ผมก็จะมา ปลูกเขาในตะกร้าเดิมนะครับ แต่เปลี่ยนวัสดุปลูกใหม่นะครับ โดย ขั้นตอนแรกเลยนะครับ ผมก็จะตัดใบเขาทิ้งก่อนนะครับ เพื่อลดการคายน้ำนะครับ จะเหลือไว้ หนึ่งถึงสอง ใบนะครับ ไม่เกินสามใบนะครับ เนี่ยครับ หลังจากที่ตัดใบเขาแล้วผมจะพักไว้ก่อนนะครับ ในขั้นตอนนี้ถ้าใครอยากจะยกยอดก็สามารถยกได้นะครับ ผมจะไม่ยกยอดครับ จะให้เขายาวให้เขาสูงใหญ่ครับ ก็จะมาปลูกกันต่อเลย โดยอุปกรณ์ ที่ใช้มาปลูกก็เช่นเคยครับ ไม่ว่าเป็นตะกร้ากับสแลน แล้วก็ รองก้นด้วยหินเพื่อกันเขาล้มนะครับ เนื่องจากต้นเขาใหญ่ แล้วก็ช่วยในการระบายน้ำด้วยสแลนนี่ก็ช่วยการชะล้างเวลารดน้ำแล้วดินเขาจะไหลไปตามรูน้อยนะครับ การมีรู นี่ก็ถือว่าดีนะครับ ช่วยให้อากาศ เข้าไปในดินได้เยอะครับ มาดูวัสดุปลูกที่เราใช้นะครับ ก็จะเป็น เพอร์ไลท์หนึ่งส่วนนะครับ เนี่ยครับฝุ่นเขาเยอะนะครับ ก็ ในขั้นตอนการทำก็แนะนำให้ใส่แมสนะครับ แล้วก็มีกากมะพร้าวสับใหญ่ หินหัวไฟเบอร์ศูนย์สองหนึ่งส่วน แล้วก็หน้าดินหนึ่งส่วนนะครับ จากนั้นก็คลุกเคล้ากันได้เลยครับ แป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวผมเพิ่มพรมน้ำเพอร์ไลท์แป๊บหนึ่ง โอเคครับ เดี๋ยวผมจะพรมน้ำเพอร์ไลท์นะครับ เพื่อให้ ลดการฟุ้งกระจายของฝุ่นนะครับ เมื่อกี้ผมลืมพรมน้ำมา ทั้งเพอร์ไลท์ทั้งหินหัวไฟเลยครับ โอเคครับ จากนั้นก็คลุกส่วนผสมให้เข้ากันนะครับ นี่ครับ ก็วัสดุปลูกที่ได้ก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ครับ ก็จะโป่งๆหน่อย แต่จริงๆเขาปลูกง่ายนะครับ คือถ้าใครไม่มีเพอร์ไลท์กับหินหัวไฟก็สามารถใช้แค่ กาบมะพร้าวสับ กับดินอย่างเดียวก็ได้ครับ ถ้าดินอย่างเดียวอาจจะแน่นไปนะ แต่ถ้าใช้กาบมะพร้าวสับด้วยก็ได้ เพราะว่าเมื่อก่อนผมก็ใช้อย่างนั้นครับ ก็สามารถ เลี้ยงดูได้ปกติ เจริญเติบโตดี โอเคครับ ก็หลังจากผสมเสร็จแล้วเดี๋ยวจะปลูกนะครับ โดยในขั้นตอนแรกนะครับ เราจะ รองก้นกระถางด้วยกาบมะพร้าวสับใหญ่ครับ เนี่ยครับ ก็ใส่ไปเลย ใส่ไปประมาณ หนึ่งส่วนสี่ของ หนึ่งส่วนสี่ของความสูงตะกร้าครับ ใส่ไปเลย นี่ก็ใส่ให้ให้หมดเลยไม่เป็นไร เกินบ้างขาดบ้างนิดหน่อยไม่เป็นไรนะครับ โอเค หลังจากใส่แล้วนะครับ ก็ให้เราลองเอาต้นวางดูนะครับ โอเค พอดีเลยครับอันนี้ ในขั้นตอนนี้ก็ พยายามให้ต้นเขาอยู่ตรงกลางนะครับ โอเคครับ จากนั้นเราก็เอาวัสดุปลูกใส่ได้เลยครับ ถ้าทำคนเดียวเราก็ใส่ฝั่งที่เขาจะเอนไปก่อนนะครับ ก็จะช่วยได้ถ้าเราทำคนเดียวอย่างเงี้ยครับ อ่าเนี่ย จากนั้นเราก็ สบายบือแล้วครับ ก็ใส่ไปเรื่อยๆค่อยๆใส่ไป จากนั้นก็พอใส่เสร็จแล้วอันนี้ผมก็จะ ม้วนไอ้สแลนไว้นะครับ เพื่อความสวยงาม ม้วนเก็บไว้ โอเคครับก็หลังจากเราจับต้นเขาให้ตรงแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับก็จะ นำไปรดน้ำนะครับแล้วก็ ต้นนี้เนื่องจากต้นเขาใหญ่นะครับก็เดี๋ยวจะเอาหลักไม้มาค้ำนะครับเราจะค้ำหลังจากที่เรารดน้ำแล้วนะครับเพราะว่าตอนนี้ดินเขายังไม่แน่นนะครับ หลังจากรดน้ำดินเขาจะแน่นก็จะทำให้เราค้ำง่ายนะครับ โอเค ขั้นตอนต่อไปก็จะมา เพาะไข่นะครับโดยไข่ที่เก็บมาทั้งหมดนะครับจากต้นนี้ก็คือได้ทั้งหมด หนึ่งร้อยสิบแปดฟองนะครับ อ๋อแล้วก็จะมีหน่อหนึ่งหน่อนะครับโดยหน่อเขาก็จะใช้วัสดุปลูกเดียวกันกับ ต้นแม่แล้วก็ไข่เลยครับโดยวิธีการปลูกนะครับของหน่อก็คือรองก้นด้วยกาบมะพร้าวสับนะครับ แล้วก็ใช้วัสดุปลูกเหมือนกันเนี่ยครับจากนั้นก็รดน้ำให้ชุ่มนะครับ โอเคครับมาดูวิธีการเพาะไข่กันเลยครับ มาถ้าถ้าเป็นก้อนกลมๆแบบนี้นะครับเราก็จะวางไปเลยนะครับ วางไปเลย เนี่ยครับ จะวางแนวนอนนะครับวางไปเลยพยายามวางให้แนวนอน เนี่ยครับ ก็ค่อยๆวางไป เนี่ย โอเคครับหลังจากที่เราวางไข่ไปนะครับว่าผมวางครบแล้วนะผมก็จะโรยเขาด้วยหน้าดินบางๆเพื่อเห็นไหมครับเนี่ยครับ คือบางบางมากครับแค่คุมมิดเฉยๆนะครับ ก็ไหนคุมมิดไม่มิดเกินนิดเกินหน่อยก็ไม่เป็นไรนะครับก็ โรยนะครับ นะครับก็จะประมาณนี้นะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมจะตัดไปตอนสรุปตอนที่ผมรดน้ำเขาเสร็จเลยนะครับว่าเป็นยังไงครับ โอเคครับก็หลังจากที่ เราเพาะไข่แล้วก็ชำและชำต้นหน่อบอนกระดาษอันต้นเล็กนะครับ ก็หลังจากนั้นผมก็รดน้ำด้วยน้ำยาเร่งรากนะครับผสมไตรโคเดอร์มานะครับ อันนี้ก็เป็นถังห้าลิตรนะครับจะใช้ทั้งหมด น้ำยาน้ำยาเร่งรากห้าสิบซีซีแล้วก็ไตรโคเดอร์มาสิบซีซีนะครับก็รดให้ชุ่มนะครับ แล้วนี้ผมก็ไว้ในใต้สแลน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ ก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนต้นนะครับเดี๋ยวไปดูต้นอีกทีนะครับว่าผมไว้ตรงไหนนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปดู ต้นแม่พันธุ์กันครับ โอเคครับนี่ก็เป็นต้นแม่พันธุ์แล้วนะครับก็หลังจากที่เราปลูกแล้วนะครับ ผมจะรดด้วยเหมือนกับไข่แล้วก็หน่อแล้วก็คือน้ำยาเร่งรากผสม บี หนึ่ง นะครับถังนี้นะครับใช้อย่างละสิบซีซีนะครับ ก็พอรดน้ำรดน้ำจนชุ่มเสร็จแล้วนะครับให้ค่อยๆรดนะครับ ค่อยๆรดจนมั่นใจว่าดินเขาชุ่มทั้งกระถางนะครับ จากนั้นเราก็ค้ำเขาเนี่ยครับ กันเขาคลอนนะครับ เนื่องจากเขาเป็นเพิ่งปลูกใหม่นะครับ ก็ถ้าถ้าเขาคลอนรากเขาก็จะออกช้านะครับ แล้วก็ต้นนี้นะครับ จะต่างกับหูช้างนะครับ ก็คือหูช้างเนี่ยผมจะนำเขาออกไปไว้ที่กลางแดดเลย เพราะว่าช่วงนั้นนะครับ หนึ่งนะครับ ก็เป็นช่วงเย็นด้วย แล้วก็สองนะครับ ก็เป็นช่วงที่ฝนตกบ่อย ทำให้ต้นไม้เขาสามารถฟื้นได้ไวนะครับ ก็คือจะไม่เป็นไรนะครับ แต่เนื่องจากช่วงนี้เป็นช่วงที่เริ่มมีแดดแล้วนะครับ เนี่ยนะครับ ถ้ามีแดดแล้วก็จะเอามาไว้ใต้ต้นไม้นะครับ ไว้ทางทิศตะวันออกนะครับ ให้เขาโดนแค่แดดอ่อนๆตอนเช้าครับ พอหลังเที่ยงไปเขาก็จะไม่โดนแล้วครับ ก็ไว้อย่างนี้นะครับ ประมาณ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์นะครับ จนยอดเขาเริ่มเจริญเติบโตมาที่ ที่เป็นใบแล้ว หรือว่าแทงหลอดอีกหลอดหนึ่งใหม่แล้วนะครับ ถึงจะสามารถนำไปเลี้ยงไว้ที่แดดร้อนเหมือนเดิมได้นะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับสำหรับวิธีแยกหน่อและเพาะไข่ ของบอนกระดาษด่างนะครับ ก็จะคล้ายๆกับหูช้างด่างเหลืองนะครับ ถ้าใครเคยดูที่หูช้างด่างเหลือง ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าใครมีคำถามหรือสงสัยอะไรก็สามารถ คอมเมนต์ หรือสอบถามเข้ามาใน Facebook Fanpage หรือใน Instagram ได้นะครับ ก็สุดท้ายนี้ครับ ก็ขอให้เพื่อนมีความสุขกับการปลูกต้นไม้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย